สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะวันนี้ก็อยู่ในแบบ Grow a Garden นั่นเองนะฮะซึ่งแบบนี้นะก็มีการอัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะทุกคนดูดิ <laughs> อะไรไม่รู้ฮะเรียงเต็มหมดเลยตู้คอนเทนเนอร์นะครับนะทุกคนซึ่งของรางวัลนะฮะมันก็จะแบบมีแบบประมาณนี้นะเท่าที่ดูแล้วก็ไม่ค่อยจะมีอะไรน่าสนใจนอกจาก Energy Shoe นะครับทุกคนอันนี้ของดีฮะเก็บไว้ก็แล้วกันนะแต่ว่าโอกาสได้มันค่อนข้างที่จะแบบน้อยมากๆนะ 0.42% นะครับทุกคนแล้วก็มีไข่ฮะก็นายช้างผมรู้สึกว่าสัตว์เลี้ยงค่อนข้างมีน้อยนะอัปเดตนี้นะครับดูดิ1 2 3 4 5เองนะช้างไม่รู้ทำอะไรได้นะใครรู้คอมเมนต์ทีนะแล้วก็สิ่งหนึ่งนะที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะฮะหรือเปล่านะครับนี่ฮะผมเห็นแบบอะไร lush sprinkler นะซึ่งผมได้มาแล้วนะมีโอกาสได้เพียงแค่ 3.81% นะก็ตีไปว่า 4% ก็แล้วกันนะค่อนข้างที่จะหายากเหมือนกันนะฮะแต่ไม่ได้ยากมากมายนะซึ่งเดี๋ยวผมจะมาลองใช้ให้ทุกคนดูนะว่ามันคืออะไรวะนะอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับทุกคน นี่ อ้าวไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้อันนี้เอ้าหายไปไหนวะอันนี้นะครับนะอันนี้เป็นสปริงเกอร์นะครับตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นเมล็ด seed หรือเปล่าวะอันนี้ครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะมันอาจจะทำอะไรได้ผมอันนี้ผมไม่รู้เลยนะครับผมนะทุกคนเดี๋ยวไปดูไปพร้อมกันนะว่ามันไม่มีอะไรเขียนบอกแหละมันไม่เขียนบอกว่ามันช่วยอะไรนะแต่ให้ผมเดามันน่าจะแบบ เพิ่ม mutation หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจฮะเดี๋ยวต้องลองดูนะครับทุกคนเฮ้ยไอ สปริงนี่ผมยัง bug อยู่เนี่ย โอเคซึ่งเดี๋ยวผมจะลองปลูกต้นอะไรดีเอาต้นแบบง่ายๆก็แล้วกันนะ เฮ้ยไม่ต้องหรอกเอาต้นยากๆเลยเพราะผมมีกบนี่ว่าโถ เอาอะไรดีอะ ต้นที่หายากที่สุดของผมคือต้นอะไรวะ <laughs> ไม่มี ต้นอะไรดีทุกคน sunflower ไปอ่ะ sunflower ลองปลูกสักตรงนี้ก็แล้วกันนะตรงนี้มันเท่ากับสปริงเกอร์อันเก่านะทุกคน โอเค ซึ่งผมจะใช้กบแล้วโหแล้วผมปลูกห่างจากอันนี้ มันจะมาไหมเนี่ย โอเคอะวางไปเลย โอเคแล้วผมจะทำการวางสปริงเกอร์ไอ้เจ้าตัวนี้เลย วางเลยดีป่ะเพราะผมมีอันเดียวผมรู้สึกเสียดายนะผมไปตรงไหนวะตรงนี้ตรงนี้โอเคผมจะทำการวางเลยนะผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะทุกคนมันอาจจะแบบช่วยทำให้แบบผลใหญ่ขึ้นป่ะ เดี๋ยวรอมันโตแล้วกันนะผมกลัววะ <laughs> มันมีอันเดียวอ่ะมีอันเดียวนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมเก็บแพนเค้กก่อนแล้วกัน เก็บหน่อยขอเก็บหน่อย โอเคอะผมย้ายไอ้แพนเค้กไว้มุมนี้ก็แล้วกันนะกบมันจะได้มานะดูตรงนี้โอเคอันนี้มันโตแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะวางสปริงเกอร์นะเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเปลี่ยน buff หรือเปล่านะมาดูกันโอ้โหวงค่อนข้างที่จะเล็กนะทุกคน ป้าบเขาให้ เปลี่ยน buff ปะเอ้ยเปลี่ยน buff จริง อ๋อมันเป็นสปริงเกอร์ที่เปลี่ยน buff นะครับนะทุกคนดูดิเห็นปะ มันเป็นสีอะไรวะเนี่ยสีเขียวเหรอ <laughs> เก็บมาดิเก็บมานะฮะอ๋อมันเป็นแบบเปลี่ยน buff นะครับผมนะทุกคนคูณเท่าไหร่ฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะไม่แพงมากนะผมว่า อ๋ออยู่ไหนแล้ว Sunflower อ้าวผมเก็บแล้วมันไปอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋ออยู่นี่โอ้โหนี่ฮะ นี่ประมาณนี้เนี่ยไหม เฮ้ยคูณเท่าไหร่ครับเดี๋ยวไปดูกัน เฮ้ยผมลืมดูเวลาสปริงเกอร์เลยสปริงเกอร์เวลาเท่าไหร่ครับดูดิมันเปลี่ยนสีนะมันดูแบบ <laughs> สวยไหมทุกคน <laughs> มันดูแปลกๆยังไม่รู้เลย ละเวลามันอยู่ประมาณ เฮ้ยสั้นจังอะ นาทีเดียวเองปะเนี่ย จะหมดเวลาแล้วทุกคนเดี๋ยวไปดูราคาไอการคูณออกมาดีกว่านะได้อันนึงโอเคโอ้หมดแล้วเหรอ โอเคฮะ ซึ่งมาดูราคากันไปดีกว่าครับ ไป 400,000ฮะเฉยๆนะผมว่ามันก็ปกติอะมันก็ไม่ได้ค่อยจะมีอะไรดีเลยทุกคน <laughs> สำหรับของ สปริงเกอร์ใหม่อันนี้นะครับ โอเค ราคาเท่าไหร่วะไม่ได้ดูเมื่อกี้ 400,000ฮะหลักประมาณนี้ครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับสปริงเกอร์ใหม่นะครับก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผมทุกคนแล้วก็ของที่จะมีเข้ามานะครับทุกคนของใหม่ผมที่ผมสนใจนะก็คือ เฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยมันวางขายแล้วได้ซื้อไปก่อนเลยอุ้ยใคร โอ้โห เอานี่ไงมันมีขายตรงนี้โอ้โหแล้วผมไม่เห็นตอนแรกอ่ะ อ๋อแต่ไม่เป็นไรเรารู้ไปแล้วทุกคนเพราะผมสุ่มได้ฮะ <laughs> ตอนแรกผมก็งงว่ามันคืออะไรวะแม่งเอ้ยโอเคแต่ที่ผมสนใจก็คือไอ้เจ้าตัวนี้นะซาฟารีนะโทเทมนะครับผมนะผมไม่แน่ใจว่ามันทำอะไรได้มันบอกว่าจะทำการเสกช้างมาเหรอผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนก็ต้องรอดูนะครับโอเคเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะสำหรับอีเวนต์ใหม่นะก็ไม่น่ามีอะไรน่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะนอกจากที่จะได้ Energy Shoe นะอันนี้ของดีต้องเก็บไว้นะครับ ที่เหลือก็งั้นๆเฉยๆ นะเฉยๆผมว่าเนี่ยไอ้พวกเนี้ยอันนี้ได้เรียกมาลายมาปะไม่รู้เหมือนกันฮะ เฉยๆพวกนี้ต้นนี้ก็ประมาณนี้ที่ผมสนใจและอันนี้ mini shipping ก็น่าจะให้อาหารสัตว์เลี้ยงนะครับดูจากทรงละเพิ่มทั้งสวนอะไรเงี้ย สำหรับใครที่กำลังมองหาสัตว์เลี้ยงโหดๆนะฮะใน map Grow a Garden นะผมก็แนะนำร้าน Nemo Shop เลยนะครับนะมีบริการขายสัตว์เลี้ยงนะฮะใน map Grow a Garden ต่างๆนะครับมีทุกตัวเลยนะเราเข้าไปดูกันได้นะราคาถูกด้วยนะครับทุกคนแล้วก็มีเขาเลยรับ gift game pass นะทุก map เลยนะลองเข้าไปดูกันได้นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนั่นเองนะผมดึงทิ้งก่อนแล้วกัน โอเค ไม่ใช้ฮะ โอเค bye ผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผม bye